นี่คือทางบันไดทางลงนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศสายน้ำบรรยากาศธรรมชาติของ น้ำตกเหวสุวัตนะครับ สวยงามมากครับผม สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมและสวัสดีท่านผู้ติดตาม Khuninn ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่น้ำตกเหวสุวัตนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับผมไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูที่ ความสวยงามของน้ำตกเหวสุวัตด้วยกันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับผม วันนี้นะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากครับ ทุกคนทุกท่าน ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมา ดูความสวยงามของน้ำตก เหวสุวัตนะครับ วันนี้วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ Khuninn ได้มีโอกาสได้มา พาคุณเจ้านายมาเที่ยวที่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับใน ผมก็เลยถือโอกาสอัปเดตความสวยงามของน้ำตกเหวสุวัต วันนี้ให้ทุกท่านได้ ดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับน้ำตกเหวสุวัต ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามวันนี้ว่าน้ำตกเหวสุวัตเป็นยังไงบ้างนะครับ ไป ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะ วันนี้น้ำตกเหวสุวัต น้ำเยอะครับ ดูท่าทางน้ำจะสวยนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับทุกคน นี่แหละครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็น ป่าดงพญาเย็นนะครับป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากครับผม ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์และ นักท่องเที่ยวหลงไหลในการเข้ามาเที่ยวชมความสวยงามของ อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่มากๆครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยและไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ต่างก็อยากจะ มาเพื่อสัมผัสบรรยากาศของน้ำตก เหวสุวัตและก็น้ำตกเหวนรกนะครับดูครับทุกท่าน นี่ครับ นี่คือความสวยงามของน้ำตกเหวสุวัตนะครับ ไปทุกท่าน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูข้างล่างนะครับ ของน้ำตกเหวสุวัตนะครับ นี่คุณนายนะครับ คุณแม่ของคุณผู้หญิงนะครับ ท่านบอกว่าอยากจะไปด้วยว่างั้น ท่านบอกว่าไม่รอ ไม่อยู่ข้างบน บอกให้อยู่ข้างบนนะครับ แต่ท่านไม่ยอม ท่านอยากจะชมความสวยงามของน้ำตกเหวสุวัตแบบใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ไปพี่น้อง เดินจากตรงนี้ลงบันไดประมาณสัก 200 เมตรครับ ครับผม
ਕਾਕੇ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾ। ਇਨਕੋ ਨਾ ਹਿੱਲਿਓ ਹੁਣ। ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਬਹਿ ਜਾਓ।
นี่ครับ บันไดทางลงไปสู่น้ำตกเหวสุวัตนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับทุกท่าน ดูนักท่องเที่ยวเยอะมาก โอ้โห มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติล้วนๆเลยครับพี่น้อง ดูครับ คนไทยแทบจะไม่มีเลยนะ นี่คือทางบันไดทางลงนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ
People have done it.
และแล้วเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับผม น้ำตกเหวสุวัตนี่ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ทั้งน้ำตกสองน้ำตกนะครับ ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้ เพราะว่าน้ำค่อนข้างแรงนะครับ เผื่อทีนักท่องเที่ยวจะอันตรายนะ เกิดการอันตรายนะครับ เราไม่รู้ว่าน้ำตกนี้จะลึกมากน้อยเพียงใดนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ติดป้ายประกาศไว้ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะครับผม ว้าว มาถึงแล้วครับพี่น้อง สวยงามมากครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน
Go here.
คุณผู้หญิงผมอยากให้ไปถ่ายรูปให้อีกแล้ว ผมขึ้นจะไม่ไหว ครับพี่น้อง
I want to lie down on the
นี่ครับบรรยากาศของน้ำตกเหวสุวัตนะครับสวยงามมากว้าว นี่นะครับบรรยากาศของน้ำตกเหวสุวัตนะครับสำหรับวันนี้นะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากครับผม โอ้โห ดู คึกคักเนืองแน่นเต็มไปหมดเลยนะครับ เยอะมากครับ นี่คือบรรยากาศสายน้ำบรรยากาศธรรมชาติของ น้ำตกเหวสุวัตนะครับ สวยงามมากครับผม โอ้โห นี่นะครับบรรยากาศ นี่นะครับคือความสวยงามของ ธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คือ ป่าที่ได้รับ การจดทะเบียนขึ้นเป็น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับได้รับการจดทะเบียนขึ้นเป็น มรดกโลกนะครับ นี่ครับผม สวยงามมากครับว้าว บรรยากาศสุดยอดมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากครับทุกคน โอ้โห สวยงามครับ นี่คือป่าดงพญาเย็นนะครับนี่คือป่า ที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก นี่คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่คือป่าที่ได้รับการจดทะเบียน จาก องค์การ UNESCO นะครับโอ้โห นี่แหละครับทำไมนักท่องเที่ยวถึง ได้คลั่งไคล้อยากจะมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ นี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์นี่แหละครับคือ แม่เหล็กดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ นี่คือความสวยงามของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับทุกท่าน โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Khuninn ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ Khuninn ฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Khuninn_family ด้วยนะครับ Khuninn ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้าครับผม